เอาละครับกลับมาพบกันในช่วงที่ 3 ช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะไปไขข้อข้องใจนะครับถึงกุญแจในการแก้ไขปัญหากับการรับมือนะครับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะยิ่งเมื่อเจอมาตรการต่างๆของแต่ละประเทศเพื่อนบ้านที่ก็มีกฎระเบียบนะครับต่างๆนานาเยอะแยะมากมายวันนี้บอกโอกาสดีให้กับคุณผู้ชมก่อนงานครั้งใหญ่ในรอบปีในพื้นที่ภาคใต้นะครับกับงานมหกรรมชี้ช่องรวยสัญจรที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีกับงานมหกรรมชี้ช่องรวย 2014 นะฮะเราจะไปสัญจรกันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับงานนี้จัดกันที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีที่สุราษฎร์ธานีฮอลล์วันที่ 4 ถึง 6 เมษายนที่จะถึงนี้นะครับในงานเนี่ยนะฮะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะเราจะมีภาคธุรกิจหลากหลายธุรกิจทั้งธุรกิจสิ่งทอธุรกิจความงามนะครับเครื่องในการดูแลบริการสุขภาพรวมไปถึงธุรกิจไอทีต่างๆมากมายมาให้กับคุณผู้ชมนะครับได้ชมกันในงานรวมไปถึงการเจรจาเรื่องของธุรกิจที่คุณผู้ชมสนใจทั้งธุรกิจ SME แล้วก็แฟรนไชส์มากมายหลากหลายนับร้อยๆธุรกิจผู้ประกอบการมาถึงที่เลยนะครับคุณผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมไม่ต้องเดินทางมาถึงกรุงเทพหรือว่าไปถึงภาคเหนือภาคอีสานแล้วนะครับอยู่ที่ภาคใต้โอกาสดีๆมาถึงตรงนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นงานนี้อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับพี่น้องชาวใต้ที่อยู่ทางฝั่งอันดามันฝั่งอ่าวไทยเองก็ดีสามารถที่จะเดินทางมาเที่ยวงานนี้ได้มาชมงานนี้ได้และเราขอบอกว่านี่เป็นครั้งแรกแล้วก็จัดครั้งเดียวในรอบปีเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่อยู่ทางพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างมีโอกาสแวะมาอยากให้มาจริงๆคุณผู้ชมครับรวมไปถึงพี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่งานนี้ก็ไม่ควรพลาดย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับมหกรรมชี้ช่องรวยสัญจร 2014 ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี 4-6 เมษายนนี้ที่เซ็นทรัลพลาซ่าสุราษฎร์ธานีนั่นเองครับ นั่นแหละครับและถ้าคุณผู้ชมสนใจอยากจะร่วมออกบูธในครั้งนี้ก็สามารถติดต่อกันได้ที่ 081-8169115 081-8169115 นะครับสำหรับผู้ประกอบการที่อยากจะออกบูธร่วมกับเราที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองครับมากันที่อีกหนึ่งคำถามคุณผู้ชมฮะโอ้โหหลายคนบอกว่าเจอเรื่องราวของมาตรการทั้งทางด้านภาษีเองก็ดีกฎระเบียบต่างๆนานาเองก็ดีนะครับที่ผู้ประกอบการไทยอยากจะไปบุกตลาด AEC อย่างนี้แล้วคุณวิทยวัฒน์เราจะรับมืออย่างไรดีกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับ
ครับก็คืออย่างที่เมื่อกี้เรียนไปนะฮะว่ามีการกีดกันทางด้านอื่นเนี่ย
ครับ
จุดมุ่งหมายของ AEC ที่เป็นอัปเกรดจากอาเซียนเนี่ยฮะก็คือพยายามที่จะลด barrier ตรงนี้ไปก็คือพยายามลดการกีดกันทางการค้าที่นอกเหนือจากรูปแบบภาษีเนี่ยให้มันน้อยลงเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อ
อืม ครับ
AEC พร้อมแล้วเนี่ยการตกลงกันเนี่ยก็จะต้องเข้มมากขึ้นว่าโอเคจะต้องไม่มีการกีดกันอะไรอย่างนี้แล้วนะเพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถบุกตลาดอาเซียนได้ง่ายขึ้น
อืม ครับ อืมนะฮะอย่างนี้แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะไปบุกตลาดอาเซียนแล้วเรามีสิ่งที่ต้องควรระวังไหมสำหรับผู้ประกอบธุรกิจที่จะไปเจาะตลาดในธุรกิจกลุ่มอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยแหละครับเราควรจะระวังเรื่องใดเป็นพิเศษบ้าง
ครับผม ฮะ สิ่งที่ผมแนะนำเลยนะฮะก็คือเรื่อง quality ของบ้านเราเนี่ย
ฮะ
คือคนอื่นเนี่ยในทวีปเนี่ยเขามองเราเหมือนกับเป็นอันดับต้นๆคือเขาไม่ชอบหรอกที่เราอันดับต้นๆ
อืม อืม
แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในจุดยืนที่ นำคนอื่นอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องฉีกห่างออกไปเรื่อยๆ โดยการพัฒนาอยู่เรื่อยๆ
อา ครับ
ไม่เรื่อง quality หรือว่าเรื่องเทคโนโลยี หรือว่าเรื่อง know how หลายๆ
อืม
อย่างเนี่ยฮะ
อืม
แล้วก็เรื่อง cost ก็จำเป็นทำยังไงให้คุมให้ได้
อืม
ถึงจะแพงกว่าคนอื่นเขา
อืม ครับ
เราก็ต้องนำคนอื่นให้ได้ในเรื่องเทคโนโลยีหรือว่าเรื่องอื่น
ครับ ครับ อ๋อ
นะฮะ
รวมไปถึงทั้งแรงงานเทคโนโลยีการควบคุมต้นทุนทั้งหมดเลย
ใช่ครับรวมทั้ง
นะฮะ อย่างนี้แล้วภาพรวมอุตสาหกรรมอาหารไทยที่จะไปบุกตลาด AEC พอมองภาพรวมแล้วเรามีโอกาสมากน้อยขนาดไหนที่จะเป็นเจ้าตลาดในจุดนี้ครับ
ใน AEC เรามีโอกาสค่อนข้างเยอะ เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ย ถ้าไปประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยฮะ
ครับ
ของที่วางขายอยู่เนี่ยอาจจะยังเหมือนกับว่ายังเป็นของที่ local ค่อนข้างจะ
อื
ของของเขาของที่ทำพื้นเมืองของเขาอย่างเงี้ยฮะ
ม ครับ
ก็คือจะมีบริษัทแต่จะไม่ได้มีบริษัทเยอะแยะ เพราะฉะนั้นหนึ่งแบรนด์ของเขาเนี่ยจะเป็นแบรนด์ใหญ่จะเป็นเจ้าตลาด
ครับ ครับ
เพราะว่าอาจจะเป็นของที่ทำมานานแล้ว แล้วก็มียอดขายเยอะเพราะว่าเป็นแบรนด์ที่รู้จักมาตั้งแต่สมัยคุณพ่อคุณตาคุณยาย
อืม ครับ
ก็เลยต่อยอดมาเรื่อยๆ
อืม ครับ
นะฮะแต่อย่างของบ้านเราเนี่ยตอนนี้แบรนด์เยอะมาก
อืม
คือถ้าไปดูที่ญี่ปุ่น หรือว่าถ้าไปดูที่ไต้หวันเนี่ย
ครับ
จะแบรนด์เยอะเต็มไปหมดเพราะว่า
ครับ
cycle ของ Product เนี่ย ชีวิตของ
วงจรวัฏจักรอืม
วงจรชีวิตใช่ มันค่อนข้างสั้นไม่ต้องออกของใหม่มาเรื่อยๆแบรนด์ใหม่ก็เลยมีเกิดเพิ่มมาเรื่อยๆ
ครับ อืม
ถึงแม้ว่าจะเป็นบริษัทเดียวเนี่ยแต่เขาจะออก
อืม ครับ
range มาเยอะๆ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางไทยก็กำลัง move ไปทางนั้น
ครับ
ทิศทางเดียวกันกับประเทศที่พัฒนาแล้วนะฮะส่วนประเทศที่ยังถือว่ายังพัฒนาอยู่ในทวีปของเราเนี่ย
อืม ครับ ครับ ครับ
ก็ยังต้องมีของที่เข้าไปพัฒนาถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสดีของเรา
อืม ครับ
ที่ถ้าเราจะขยายเนี่ยเราก็ต้องมุ่งไปทางนี้ว่าโอเค แน่นอนในการศึกษาไม่ว่าที่ไหนนะฮะการทำแบรนด์
อืม อา
เป็นการทำธุรกิจที่ยั่งยืนที่สุด
ครับ
แต่ว่าก็ใช้ ความสามารถเยอะแล้วก็ความพยายามเยอะกว่า
อืม อา
นะฮะแต่ว่ามันก็จะทำให้ เพื่อนบ้านเนี่ยรู้จักแบรนด์ของเรารู้จักบริษัทของเรา
ครับ อ๋อ
อีกส่วนหนึ่งก็คือคงความคุณภาพคงคุณภาพให้ดีกว่าของคนอื่นเขาเพราะว่าของคนอื่นเขาอาจจะ
ครับ อืม
จุดเด่นก็คือ cost แต่ของเราเนี่ยอาจจะผ่านไปแล้ว
อืม
cost อาจจะยังดีอยู่ณปัจจุบันแต่ในอนาคตถ้าไปแข่งกับเพื่อนบ้านเราเนี่ย
ครับ ครับ
cost จะไม่ใช่จุดเด่นละ
ครับ
จะต้องเป็น innovation ละจะต้องเป็น
อืม
อะไรที่เราสามารถที่จะขายได้ ราคาใกล้เคียง
อา
กับของที่บ้านเขาแต่คุณภาพเนี่ยระดับโลก
ครับ อืม
หรือว่าคุณภาพเนี่ยเหนือกว่าของที่บ้านเขา
อื
นั่นเนี่ยคือจุดแข็ง
ม มันต้องเกิด difference คือเกิดความต่างเกิดขึ้น
ใช่
อ๋อ
คือถ้าไปของตรงๆเหมือนกันเลยเนี่ย
ครับ
ไม่มีทางกินเขาหรอกครับเพราะว่าของที่บ้านเขาก็มีอยู่แล้ว
<laughs> อาใช่ครับครับถ้าอย่างนี้แล้วที่ผ่านมาล่ะครับพอเราเจอในเรื่องของเอาละครับเราก็ต้องเตรียมทั้งในเรื่องของนวัตกรรมเองก็ดีนะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของต้นทุนเองก็ดีแล้วในส่วนภาครัฐล่ะครับมีการสนับสนุนอุตสาหกรรมอาหารในบ้านเราที่จะไปบุก
ครับผม
AEC เจาะตลาด AEC ยังไงบ้างครับที่ผ่านมา
ในภาครัฐใช่ไหมฮะ
ครับมีการสนับสนุนส่งเสริมอย่างไรบ้างให้กับผู้ประกอบการ
นโยบาย คือรัฐบาลของเราเนี่ยฮะต้องบอกว่า ให้การสนับสนุนการส่งออกค่อนข้างเยอะ
อืม
นะฮะคือที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐมาโดยตลอด
ครับ
กรมส่งเสริมการส่งออกเนี่ยเป็นหน่วยงานที่ดีมากนะฮะก็คือผลงาน
อืม อืม
คือต้องบอกว่าตลอด 20-30 ปีเนี่ยฮะที่ทางเราพยายามที่จะ
ครับ
push ให้เราเป็น Kitchen of the World เนี่ยฮะ
อืม
เราก็พัฒนาเรื่อยๆมาเพราะฉะนั้นหน่วยงานภาครัฐเนี่ยสนับสนุนมาโดยตลอด
ครับ ครับ
แล้วก็ ต้องบอกว่าเทียบกับประเทศอื่นๆแล้วเนี่ยอาจจะทำงานได้ดีกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าของเราเนี่ยมีไปถึงต่างประเทศไม่ว่าจะไปที่เท่าที่สัมผัสมานะฮะก็จะมีที่จีนที่
อืม ครับ
อเมริกาอะไรเงี้ยฮะไม่ว่าจะ
อืม
trade ไทยเทรดที่ออฟฟิศที่ไหนเนี่ยก็พยายามที่จะโปรโมทไม่ว่าจะทั้งแอฟริกาหรือว่าแม้กระทั่งที่Middle
ครับ
East
อืมในตะวันออกกลางด้วยครับ
ก็จะมีการสนับสนุนใช่ฮะ จะสามารถที่จะช่วยผู้ประกอบการ ทั้งไปลงทุนหรือว่าส่งออกไปที่นั่นหรือว่าหาลูกค้าหรือแม้กระทั่งช่วยเรื่อง
อืม อา ครับ
communication ทางภาครัฐนี่ช่วยค่อนข้างเยอะ
อืมโอ้โฮเรียกกันว่าระดมทั้งทุกหน่วยงานความสามารถผลักดันช่วยเหลือผู้ส่งออก
ใช่ครับ
เต็มที่นะครับงานนี้ทีนี้ในเรื่องของการที่เราจะไปเจาะตลาดกลุ่มอุตสาหกรรมอาหารใน
ครับผม
AEC นะครับ
ฮะ
อย่างชาติเพื่อนบ้านเราเนี่ยอย่างสิงคโปร์มาเลเซียเองนะครับหรือรวมไปถึงอาหารบางอย่างก็มีอาหารจีนซึ่งก็คล้ายคลึงกับอย่างภาคกลางในบ้านเราก๋วยเตี๋ยวต่างๆนานานะฮะและแน่นอนแต่ละประเทศเนี่ยก็มีเครื่องเทศที่ใกล้เคียงกับบ้านเราเหมือนกัน
ฮะ
อย่างนี้อะไรคือภาพแรกที่เราจะสร้างแบรนด์ในการจดจำในกลุ่มอุตสาหกรรมอาหารได้ที่ถ้าเกิดว่าเขากลุ่ม AEC มองอาหารไทยปุ๊บแล้วจดจำได้ว่าได้รับการยอมรับว่านี่แหละอาหารไทยโอเคฉันเยี่ยมเลย
คือณปัจจุบันเนี่ยอาหารไทยค่อนข้างที่จะ unique ที่มีจุดเด่นตัวเองอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะถามว่าคนอื่นเนี่ยมองปุ๊บรู้ไหมว่าเป็นอาหารไทย
อืม
ค่อนข้างจะรู้
อืม
ต้มยำแกงเขียวหวานอะไรเงี้ยส้มตำอะไรเงี้ยฮะ
ส้มตำ อาครับ
คือแม้กระทั่งเพื่อนบ้านเขาก็รู้
อืม
คือเพื่อนบ้านเนี่ยต้องบอกว่า อาจจะไม่ได้มีร้านอาหารไทยเยอะแต่ถามว่าถ้ามันเป็นอาหารที่แตกต่างจากของเขาคล้ายกับของเขา
ครับ อืม
แต่ว่ารู้ว่าเป็นอาหารไทย คือถ้าบอกว่านี่อาหารไทยเขาก็เข้าใจว่าเนี่ยคืออาหารไทย เพราะไม่ว่าจะรสชาติแซ่บรสชาติเผ็ดรสชาติหวานอะไรเนี่ย
ครับ ครับ
อาหารไทยค่อนข้างจะมีจุดเด่น
อืม
นะฮะอันนี้คือพูดถึงอาหารเลยที่แบบกินกันที่ร้านอาหารอย่างนี้เลยแต่ถ้าพูดถึงขนมขบเคี้ยว
ครับ ครับ
หรือว่าพูดถึง packaged food อะไรพวกเนี้ย
อา ครับ
ก็อาจจะรู้เหมือนกันว่าfrozen food เนี่ยประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะ เก่งทางด้านนี้ คือยังเป็นหัวหัวอยู่เหมือนกัน
อืม ด้านแช่แข็งอยู่ด้วย
ใช่ครับ ก็คือเรื่องซีฟู้ดอันนี้ก็คือที่คุยกันไปแล้วนะฮะ ว่าเราก็พัฒนามากกว่าที่อื่นเขาแล้วการประมงของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ
ครับ
advance มากกว่าคนอื่นเขา
อืม
คนอื่นเขาก็อาจจะมองว่าเออของไทยเนี่ยมัน unique อยู่แล้ว
ครับ
แต่เราจะทำยังไงให้มันเข้ากับ การบริโภคของเขาให้ได้
อา
เพราะว่าเขาอาจจะไม่ทานเผ็ดเท่าบ้านเรา
ครับ
หรืออาจจะทานจืดกว่านี้ หรืออาจจะทานหวานกว่านี้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการทำตลาดของเรา
อืม อืม
ว่าเราเข้าใจถึงผู้บริโภคตลาดนั้นมากแค่ไหน
ครับ
แน่นอนว่าเรื่องแพ็กเกจเนี่ยเราจะต้องมีการพิมพ์ ตัวหนังสือให้เขาเข้าใจ
อืม
ตามกฎหมายของบ้านเขาอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะแต่ว่าที่สำคัญเลยที่จะเป็นจุดเด่นของบ้านเราเลยเนี่ยคือคุณภาพ
อืม
แล้วก็ความแตกต่างจากของที่เขามีอยู่ที่ตลาดเขา
อ๋อนะครับ
นะฮะ โดยพื้นฐานแล้วบ้านเราเนี่ยมีจุดเด่นอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะไม่ยากที่จะต่อยอดเพิ่มขึ้นไป
อื มนะฮะแหมอันนี้ในเรื่องของคุณภาพก็สำคัญเองก็ดีนะครับรวมไปถึงการพัฒนาเรื่องของไอเดียข้อมูลข่าวสารต่างๆนานานะครับแต่ว่าอีกหนึ่งคำถามที่คุณผู้ชมนะฮะถามกันเข้ามาในเรื่องของ
ครับ
ธุรกิจในการไขข้อข้องใจนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของคำถามที่เกี่ยวกับธุรกิจนำเข้าส่งออกธุรกิจอาหารก็แล้วแต่นะครับวันนี้เรามีคำถามที่ส่งผ่านเข้ามาผ่านทาง Facebook แฟนเพจของเรานะครับเราจะไปดูคำถามแรกกันก่อนนะครับที่ผู้ชมทางบ้านถามกันเข้ามานะครับคำถามแรกมาแล้วนะครับใช้ username ว่า Ivy นะฮะ บอกว่าอยากทำธุรกิจอาหารแห้งส่งออกนอกเริ่มต้นอย่างไรดีนะครับต้องทำอะไรบ้างนะครับตั้งแต่หาแหล่งวัตถุดิบชั้นดีนำมาแพ็คใส่แบรนด์ของเราเองทำการตลาดเองแล้วต้องทำอะไรอย่างนี้แค่นี้หมดแค่นี้พอไหมหรือว่าต้องทำอะไรเพิ่มอีกหรือเปล่าอยากจะปรึกษาหน่วยงานรัฐจะไปหน่วยงานไหนดีนะครับแล้วก็ต้องใช้เงินทุนขั้นต่ำเนี่ย เท่าไหร่อยากมีอะไรเล็กๆเป็นของตัวเองคือไม่ต้องใหญ่มากนะฮะเรียกว่าเป็น SME ขนาดเล็กนะครับควรจะเริ่มต้นถ้าเกิดว่าจะทำแบบนี้จริงเนี่ยนะฮะอยากจะส่งอาหารแห้งส่งออกนอกไปประเทศไหนก่อนดีนะครับอ้าวถามคุณวิทยวัฒน์เลยครับหลายคำถามเลยนะ <laughs> หนึ่งคำถามหนึ่งหน้าจอนะฮะอ่ะไปกันที่เรื่องของการทำอาหารแห้งส่งออกนอกก่อนประเทศไหนดีก่อนครับ
ในอาเซียนนะฮะ ต้องบอกว่าประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยแหละสามารถที่จะ ขยายได้เลย
อืม
นะฮะ ถึงแม้ว่า income ณปัจจุบันเนี่ยการใช้จ่ายเนี่ยอาจจะยังน้อยแต่ในอนาคตเขาก็ต้องพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
อืม
เมื่อคนมีเงินมากขึ้น
ครับ
เขาก็จะมีการใช้จ่ายมากขึ้น
อืม
นั่นคือสิ่งที่เราเล็งเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วในการทำ
ครับ
AEC นี้ขึ้นมานะฮะ
อืม
ถามว่าอยากที่จะลงทุนอะไรที่เป็นของตัวเองแล้วส่งออก
ครับ
อยากจะมีอะไรเล็กๆเป็นของตัวเองเนี่ยฮะ
เป็น SME ก่อน นะครับ
ถ้าเป็น field ทางด้านอาหารเนี่ยมีอะไรให้ทำหลายอย่างครับเพราะว่าวัตถุดิบของเราค่อนข้างเยอะ
ฮะ อืม
มันสามารถที่จะทำอะไรเล็กๆน้อยๆที่เราเห็นเนี่ยครับตาม OTOP ทั่วไปเนี่ยฮะมี innovation มีไอเดียดีๆเยอะมาก
ครับ
ที่สามารถที่จะเอาไปส่งออกได้ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราพยายามมากแค่ไหนแล้วเราไปศึกษาคนที่
อืม
เราจะไปขายให้เขาเนี่ยมากน้อยแค่ไหน ง่ายที่สุดเลยนะฮะถ้าอยากจะเริ่มอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม ครับ
ควรที่จะติดต่อกรมส่งเสริมการส่งออก DEP หรือตอนนี้อาจจะเป็น
อ๋อ
DITP แล้ว
ฮะ
นะฮะคือเป็น department เป็นกรมกระทรวงที่ช่วยเราได้มากในการให้คำปรึกษา
อืม ครับ
ว่าเราอยากที่จะส่งออกไปประเทศหลายๆประเทศเนี่ย เราติดต่อ Trade Office ที่นั่นหรือว่า
อ
มีคนที่สืนใจอะไรยังไงไหมว่าเรามีของประมาณนี้แล้วเขาก็จะให้คำแนะนำได้ว่าอ๋ออันนี้เนี่ยอาจจะยังต้องพัฒนาอีกนิดนึง
ม อืม ครับ อืม
คือ OTOP เนี่ยจะได้รับการ ดูแลเป็นพิเศษเพราะว่าเราเนี่ยอยากให้ทาง
ครับ
ชาวที่ชาวบ้านหรือว่าอะไรพวกนี้ฮะมีอาชีพมากขึ้นมีอะไรอย่างนี้
อืม อืม
แล้วถ้าอยากจะ expand หรืออยากที่จะขยายให้ได้มากกว่านั้นเนี่ยก็มีช่องทางให้ค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะฮะส่วนอีกทางหนึ่งเนี่ยหลังจากที่เราติดต่อไปทางกรมส่งเสริมแล้วเนี่ย
ครับ
อีกส่วนหนึ่งที่แนะนำเลยก็คือการที่จะไปออกบูธหรือว่าออก exhibition ต่างๆนะฮะเพราะว่านั่นเป็นลู่ทางที่ง่ายง่ายมากนะฮะเพราะว่าบ้านเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ
อ๋อ ฮะ อืม
เปิดในการให้คนต่างประเทศเนี่ยมาจับจ่าย
ครับ
หรือว่ามาดูว่าของเราอะไร แล้วก็จะมีช่องทางให้เรา export มากขึ้นนะฮะ
อื ม
อย่างน้อยที่สุดเนี่ยต่อให้ไม่ได้ลูกค้าต่างประเทศ
ครับ ครับ
ก็ได้ลูกค้าในประเทศ
ก็ยังดีนะ
ก็ยังดีฮะเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยใช่หรืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราจะได้พบปะกับผู้บริโภคโดยตรง
<laughs> มีกำลังใจ ครับ ครับ
เราก็ถามคอมเมนต์ไปเลย
อืม
ถามว่าเออคิดกับของเรายังไงบ้าง
อ
ความเห็นยังไงบ้าง
ืม
เราจะได้นำไปพัฒนา ถ้ามันยังไม่ดีพอหรือว่ามันต้องพัฒนามากกว่านี้
อ๋อ
อย่างน้อยเนี่ยเราก็สามารถที่จะได้ข้อมูลตรงนั้นมา
อืม อืมเป็นข้อมูลดิบเลยได้ข้อมูลจากตรงนั้นเลยแล้วก็ที่สำคัญคือว่าพอเวลาเราไปออกงานปุ๊บเนี่ยบางทีก็ได้รับออร์เดอร์คำสั่งในการสั่งซื้อด้วย
นะฮะ ครับ ใช่ใช่
แทนที่เราจะวิ่งไปถามหาเอ๊ะประเทศไหนดีประเทศไหนดีบางทีอยู่กับที่ลูกค้าก็มาเคาะข้างหลังแล้ว
ครับ
รายได้มาถึงแล้วนะฮะมากันที่คำถามต่อไปกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับผ่านทาง
ใช่ฮะ
Facebook Fanpage ของเรานะครับมีคำถามที่ส่งกันเข้ามานะครับคำถามที่2นะฮะถามกันเข้ามาจากคุณอุ้ยนะครับบอกว่าอยากทราบว่าเมื่อเปิด AEC แล้วผู้ประกอบการด้านอาหารกลุ่มไหนบ้างที่ต้องเตรียมความพร้อมในการที่จะรับการตีตลาดจากต่างประเทศนะฮะในกลุ่ม AEC นั่นแหละครับของกลุ่ม AEC บ้างนะครับและคู่แข่งทางด้านการตลาดของอุตสาหกรรมอาหารประเทศไหนเนี่ยที่สามารถแข่งขันกับไทยได้อย่างสูสีครับ เราต้องเตรียมพร้อมรับมือกับกลุ่มประเทศไหนบ้างใน AEC ที่จะตีตลาดบ้านเราครับ
ถ้า manufactured food หรือว่าอาหารที่ process แล้วเนี่ยนะฮะมาเลเนี่ยก็ถือว่า
ครับ น่ากลัว
น่ากลัว เพราะว่าเขามีเทคโนโลยีเขามี ไซส์ประเทศก็ เล็กแต่ว่าศักยภาพสูง เงินเขาก็แข็งกว่าบ้านเรา
อืม ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นของที่ใช้เครื่องจักรหรือว่าการทำอะไรที่ใช้เทคโนโลยีมาเกี่ยวข้องเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ เก่งทางด้านนี้นะฮะ
อืม
ถ้าพูดถึงเรื่อง cost เรื่อง product ที่
ฮะ
ใช้คนงานค่อนข้างเยอะ
ครับ
แล้วก็ใช้ cost ต่ำ
อืม
ในเมืองไทยเนี่ยก็อาจจะต้องกลัวประเทศเวียดนาม หรือว่า
อืม
ประเทศ อินโดนีเซีย
ฮะ
เพราะว่าเป็นประเทศที่ใหญ่
อาประชากรเยอะด้วย
แล้วก็ประชากรเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแรงงานขั้นต่ำเนี่ยเขามีเยอะ
ฮะ อืม
ถึงแม้ว่าเขาจะทำได้อาจจะยังไม่ได้คุณภาพเท่ากับของเราแต่เพราะว่าความถูกของเขา
ครับ ฮะ ครับ
เขาก็สามารถที่จะ ทำให้คนไปซื้อเขาได้
อือฮึ
นะฮะ
คือมองแล้วเนี่ยเท่าที่ดูมาเนี่ยหนึ่งประเทศที่เราต้องระวังในเรื่องของการตีตลาดบุกทางด้านอุตสาหกรรมอาหารเมื่อเปิด AEC แล้วมาเลเซียเนี่ยนะฮะต้องจับตาเป็นพิเศษ
ฮะ
แต่ถ้าจะบอกว่าแข่งขันแล้วสูสีกันก็ยังเป็นมาเลเซียอยู่อีกเหมือนเดิมไหมฮะ
ก็ขึ้นอยู่กับ Product ด้วยครับเพราะว่ามาเลเซียก็ไม่สามารถทำได้ทุก
ครับ
Product
อืม
คือเมืองไทยเนี่ยเรามีวัตถุดิบที่เยอะ
ครับ
คืออุดมสมบูรณ์
ฮะ
ต้องบอกว่าอุดมสมบูรณ์ไม่ได้เยอะเหลือเผื่อ นะฮะเพราะว่าเวลาใช้ทุกวันนี้เนี่ยผู้ประกอบการบางท่านก็ยังหาของไม่ได้
อืมครับ
เพราะฉะนั้นพอเปิด AEC แล้วเนี่ยก็จะเป็นข้อดีที่จะได้วัตถุดิบนำเข้า
<chuckles> ยังขาดอยู่ ครับ ครับ
ในราคาที่ถูกลง
ครับ
แล้วก็จะง่ายขึ้นไม่ต้องใช้เวลา
อืม
process พวก paperwork เนี่ยนาน
อ๋อ
นะฮะก็จะสามารถที่จะนำเข้ามาได้มากขึ้น แล้วก็มา process ในไทยที่มีเครื่องมีอะไรอยู่แล้ว
อืม ครับ
แต่เราก็ไม่ควรที่จะชะล่าใจ เราก็ควรที่จะ ใช้ labor ใช้แรงงานที่ถูกของต่างประเทศนี้ให้เป็นประโยชน์ด้วย
อืม ครับ
นะฮะ
ครับ
ส่วนมาเลเซียเนี่ยเขาก็จะไม่สามารถมาตีตลาดที่มันถูกได้ เขาก็จะต้องไปทำตลาดบน
อา
เพราะฉะนั้นถ้าเน้นตลาดบนมาเลเซียจะเป็นคู่แข่งที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัว
อืม อื
แต่ว่าถ้าเน้นตลาดล่างหรือตลาด
ม
mass
ครับ
ก็ต้องดูว่าประเทศที่มี cost ที่ถูกกว่าเราเนี่ย
อา
เราจะไปแข่งกับเขายังไง ก็ต้องแข่งเรื่อง
ครับ
innovation
อา
แข่งเรื่องcreativity
โอ้โฮ
เรื่องความคิดสร้างสรรค์
นี่กันสู้กันแบบว่าเหมือนเจ้ายุทธจักรเป็นเรียกว่าเป็นกลยุทธ์มากมายหลากหลายเลยนะครับเนี่ย
เรื่องการพัฒนา ใช่ครับคือต้องบอกว่าไทยเนี่ยเราได้เปรียบก็หลายด้านแล้วเราก็เสียเปรียบก็หลายด้านเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะจับจุดแข็งของเราเนี่ยตรงไหน
ครับ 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 อืมครับ
แล้วก็ไป มองให้ออกว่าตลาดของเราเนี่ยอยู่ตรงไหน
อืม
แล้วเราก็จะสามารถไปเจาะตลาดได้ง่ายขึ้น
ครับ
ครับผม
คุณผู้ชมครับต้องบอกนะครับว่าวันนี้เราได้ข้อมูลที่มากมายหลากหลายเป็นความรู้คมปัญญานะครับแล้วอะไรล่ะสุดท้ายสรุปสุดยอดที่ทำให้การบุกตลาดอุตสาหกรรมอาหารใน AEC ประสบความสำเร็จถึงหัวใจของกลุ่มเป้าหมายได้ช่วงหน้าเราจะกลับมาสรุปปิดท้ายตอนนี้พักสักครู่เดียวครับ